AmSunizzy วันนี้นะคะไผ่ก็จะมาแชร์ วิดีโอการเมคอัพสำหรับคนที่งบน้อยอย่างไผ่เองนะคะ ก็ เหมาะกับเพื่อนๆที่งบไม่เยอะแล้วก็มีเครื่องสำอางอยู่แล้วก็สามารถเอามา adapt ปรับใช้ได้นะคะ จะมีเครื่องสำอางบางยี่ห้อเท่านั้นเองนะคะที่ไผ่ ได้มาฟรีก็คืออาจจะเป็นน้องซื้อให้อย่าง Naked Palette 2 นะคะ นอกนั้นก็คือถ้าเป็นงบของตัวเองเนี่ยก็จะซื้อเป็นDrugstore ทั่วไปนะคะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าว่าลุคที่ได้จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลย อันดับแรกเลยก็คือ อันนี้หน้านี่ก็คือ เพิ่งล้างมานะคะ จะเห็นได้ว่าไผ่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของ จมูกตรงนี้นะคะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ คือรักษายังไงก็ไม่หายอะค่ะ ก็คือจะเห็นเป็นแบบใต้ตาดำนะคะ แต่เราก็มีวิธีที่จะจัดการปัญหานี้ได้ นั่นก็คือคอนซีลเลอร์นั่นเอง โอเค งั้นเดี๋ยว ขอลงเป็นตัวนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ตัว Laneige ก็คือเป็นตัว moisturizer นะคะ ก็คือช่วยอะไร ก็คือไม่ให้หน้ามันแห้งแต่งหน้าแล้วแบบ ให้เครื่องสำอางมันติด เท่านั้นเองนะคะ ใคร เพื่อนๆหรือน้องๆที่มีเครื่องสำอางอะไรที่เป็น moisturizer หรือจะเป็นครีมกันแดดก็ได้ เพราะยังไงเราก็ต้องใช้ครีมกันแดดใช่ไหมคะ แต่พอดีว่าอันนี้ก็คือเย็นแล้วก็มาอัดวิดีโอให้เพื่อนๆดูกัน ก็เลยขอเป็นล้างหน้าเสร็จก็เลยขอลงเป็นตัว moisturizer แล้วกันไม่ให้หน้าแห้งจนเกินไปนะคะ อ่ะโอเค หลังจากนั้นก็คือ อันนี้เป็น foundation ของ Bourjois ใช่ไหมตัวนี้นะคะ ตัวนี้ใช้ดีนะคะ เพราะว่าสีเนี่ยจะใกล้เคียงกับสีผิวจริงของเรา แต่ไม่ได้เข้มจนทำให้หน้าดูดำนะคะ ก็คือสีทำนอง โทนสีเดียวแล้วก็ไปถึงสว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไผ่จะใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ลงไปเลย นี่ อันนี้คือไม่มีกระจกเลยนะ เดี๋ยวคิดว่าคงต้องไปเอากระจกมาดูค่ะ เพราะว่าถ้าดูจาก LED คงจะไม่ได้นะคะ จะไม่ ก็ลงไปเลยนะคะ อันนี้จะเป็นแต่งลุคที่เอาเป็นว่าไปทำงาน ทุกๆวันก็แต่งแบบนี้ได้ เป็น Makeup Everyday Look ละกัน แต่ว่าเป็นลุคที่ใช้งบประมาณน้อย คือใช้เครื่องสำอางที่มีอยู่แล้วนะคะ ที่ไผ่มีอยู่แล้ว เพื่อนๆก็ adapt เอาก็ได้ คือแบบ ปรับนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค เดี๋ยวมา โอเค มาละค่ะ อันนี้ก็คือ รองหน้า ไอ้รองพื้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ต่อไปไผ่จะลงเป็นนี่ค่ะ คอนซีลเลอร์ใต้แก้ปัญหาใต้ตาดำของไผ่เองนะคะ ตัวนี้ ของ Maybelline นะคะ คอนซีลเลอร์ไผ่ใช้เบอร์ 01 นะคะ ก็คือคอนซีลเลอร์ต้องใช้ให้ สว่างกว่า foundation นิดนึงนะคะ เพราะตรงนี้เราอยากให้มันสว่าง ใต้ตาจะได้ดูแบบ สว่าง brightening อะไรเงี้ย ก็เขียนไปเลยนะคะ ไผ่จะลงไปบนเปลือกตาด้วยเลย คือเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อแบบตัวไหนนะ primer รองเปลือกตาอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้แหละ คอนซีลเลอร์ แล้วก็เกลี่ยมาถึง เปลือกตาบน เนี่ย คือมันจะทำให้การลง อายแชโดว์เนี่ย มันติดมากขึ้น สีก็จะชัดเจน มากขึ้นนะคะ โอเคยัง แล้วก็แตะตรงที่มี รอยสิวนิดนึงนะคะ ตัวนี้ แย่จัง เป็นรอยดำที่เกิดจากสิวนะคะ จริงๆเนี่ยตัว รอยดำจากสิวเนี่ยเราต้องใช้เบอร์ที่ คอนซีลเลอร์ที่ใกล้เคียงกับสีผิวจริงกับเรานะคะ เพราะมันจะกลืน แล้วก็ใช้พับเบอร์สว่างก็คือตัวนี้เป็นตัวที่ แถมมานะคะ เนี่ยจะเห็นได้ว่า จริงๆ ขอบตาไผ่ก็ยังไม่หายเลยเนาะขนาดลงคอนซีลเลอร์แล้วอาการหนักมาก อ่ะโอเคเนาะนั่นตรงนี้นิด เดี๋ยวหน้าค่อยมาดูละกันเดี๋ยวหน้าค่อยมาลงแป้งอีกทีละกันทีนี้เราก็มาเริ่มต้นด้วย การ แต่งตาก่อนนะคะ ก็ตัวแต่งตาที่ไผ่จะใช้ในวันนี้ก็คือนี่ค่ะ Naked 2 อันนี้ก็คือที่บอกค่ะอันนี้ได้มาฟรีน้องสาวซื้อมาจากอเมริกาเอามาให้นะคะก็สีที่ไผ่จะใช้วันนี้นะคะ คือสีของ Naked 2อ่ะมันก็จะใช้ได้ทุกๆวันอยู่แล้วยกเว้นอันนี้ถ้าเกิดเราจะมี smoky eye นิดนึงมันก็แต่งได้แต่วันนี้เราจะใช้ก็คือสีแรกนะคะไผ่จะลงเป็นสี อ่อนก่อนเลยละกัน สีอะไรดี ลงเป็นสีทองนะคะ สีนี้ ลงให้ทั่วเปลือกตา สดมากค่ะ คือคิดสดๆเลยค่ะลุคนี้ค่ะก็คือเราก็ไม่สดเราก็คือเคยแต่งไปทำงานเนี่ยแหละค่ะ ก็คือสีแรกที่เราจะลงเนี่ยมันก็ควรเป็นสีอ่อนเนาะ แล้วก็ค่อยๆไล่เฉดสีไปอ่อนไปเข้มแล้วก็คัดเบ้านะคะคือไผ่ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกก็ดูจาก YouTube ก็คือ คุณโมเมบ้างแล้วก็ยูทูบเบอร์ต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่งพอได้แต่ว่า ยังไม่ขนาด professional นะคะ ก็ลงไปประมาณนี้ก่อนเนาะ โอเค หลังจากนั้นจะมาต่อด้วยสี โทนเข้ม อีกหนึ่งเฉดขึ้นมานะคะนั่นก็คือนี่ค่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะ ลงไปที่บริเวณนี่นะคะเบ้าตาของเรานะคะ นี่นะคะ ก็เกลี่ยไปช่วงเบ้าของเรานะคะ ก็เกลี่ยไปเลย เฉพาะเบ้านะคะ ไผ่จะลง คือเป็นตัวสีที่เบนสองสีนี้ให้มันดูกลมกลืนกันนะคะก็คือสีนี้ใช้มากสุด อ่านว่าเทสใช่ไหม นี่นะคะ อ่ะ ลงไปเลย ก็เกลี่ยไปที่ เบ้าที่เราคัดเมื่อกี้แล้วค่ะ ก็คือมันเป็นการเบรนนะคะ เกลี่ยให้มันเป็นเนื้อเดียวกันทำให้มันสามัคคีกันนะคะ ให้มันไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยขอดูขออ่ะเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ เกลี่ยไปให้มันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เดียวกันหรือยัง โอเค โอเคไหม เราอยากจะให้ ช่วง ปลายตาเราตรงนี้มัน มี definition อีกนิดนึงนั่นก็คือเราไผ่จะใส่ตัวนี้เข้าไปอีก busted ใช่ไหมโอ้สำเนียงสุดยอดมาก อันนี้นะคะสีนี้ ใช้แปรงหัวเล็ก เมื่อกี้ไม่ได้บอกอธิบายแปรงเลยเนาะ ใช้แปรงตัวนี้นะคะ แล้วก็ ใส่ไปตรงนี้แถวๆนี้ ให้มันดูเป็น เพิ่มเดฟให้มันเพิ่มมิติ ให้เปลือกตาเราดูมิติมากขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่า ค่อยๆไล่เฉดไปอ่อนไปเข้ม นะคะ เฉพาะ ปลายนะ ตัวนี้เราไม่ต้องเบลนมานะคะ เอาเฉพาะแค่ปลาย ช่วงกลางเปลือกตานะคะ ไผ่จะเพิ่มความสว่างเข้าให้มันไปอีกนิดนึง ไผ่จะใช้สีอันนี้ละกัน นี่ค่ะ แตะไปนะคะ แล้วก็ แตะลงบนเปลือกตาตรงกลางเลย มิตินะคะ มิติหรือยัง เพิ่มความสว่างก็แปะไปที่กลางเปลือกตาเลยนะคะ หลังจากนั้น ก็ ใช้แปรง Urban Decay ที่ให้มากับตัว palette นะ โอ้มองไม่เห็นเลยอ่ะ ก็ตัวนี้นะคะ เกลี่ย ใช้สีที่สว่างที่สุดเป็นแมตต์นะคะ สีนี้ ตรงนี้เลย โหนกคิ้วด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมา เขียนคิ้วกัน โทนเมื่อกี้ก็คือสี อันนี้ปนกันก็ได้สองอันนี้นะคะ แล้วก็ ใช้ในบริเวณ ขอบตาด้านล่างนะคะ แตะตรงนี้นะคะดัดขนตาเนาะ ต่อไปจะปัดมาสคาร่า เมื่อกี้ดัดไปแล้วเนาะมาสคาร่าใช้นี่ค่ะ โอเค ปัดแก้มก่อนละกันเนาะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นหลักฐานว่าไผ่เนี่ยเป็นคนประหยัด กับการแต่งหน้าขนาดไหนนะคะคือเป็นคนรักสวยรักงามนะแต่ว่าแบบ เรื่องที่จะต้องไปซื้อเครื่องสำอางแพงๆอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเสียดายตังค์เนาะและนี่คือหลักฐานค่ะเพราะว่า blush on ตัวนี้ซื้อมาน่าจะ3 ปีได้แล้วมั้งนี่เลฟลอนคือ ใช้ตัวนี้มาตลอดไม่เคยเปลี่ยน <laughs> ไม่เคยมีเฉดนู่นเฉดนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะใช้โอ้ยใช้ตัวนี้เป็นไงคะสุดยอด แล้วก็ปัดไปตรงนี้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องไปซื้อใหม่นะคะเอาที่มีนี่แหละ ที่เรามีอยู่อ่ะ กล้ามาช่างกล้ามากคือเธอมาอัด vlog ที่เกี่ยวกับการแต่งหน้าแต่เธอมีเครื่องสำอางแค่นี้คือก็อยากจะแนะบอกเพื่อนๆนะคะว่าเราไม่จำเป็นจะต้องแบบ ใช่เราชอบดูนะชอบดูการแต่งหน้าชอบดูการเมคอัพนู่นนี่นั่นไว้เป็นทักษะอะไรเงี้ยแต่มันไม่จำเป็นต้องสิ้นเปลืองนะคะคือดูด้วยสตินะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนไฮไลท์ ของนี่ค่ะ BSC นะคะบอกแล้วเราไม่เคยซื้ออะไร แพงค่ะ ก็ไฮไลท์ไปตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ในนี้มันอาจจะไม่ค่อยเห็นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็ตึ๊ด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  ประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้เป็น bronzer นะคะ นี่อันนี้ก็ drugstore จำไม่ได้ละซื้อที่ไหน อ่ะ ไปเนี่ย เบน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  เบนเบนเบน โอเค เพิ่ม wing กัน คือใครชอบแค่นี้ก็หยุดแค่นี้ได้นะแต่เรามัน เดี๋ยวมันรู้สึกเพราะไม่ใช่เป็นคนตาโตเนอะคะ ก็เพิ่มหน่อย เอาเส้นบางๆก็ได้นะ เฮ้ยเหนื่อย ลืมไปเลยอะเราบรอนไปแล้วใช่ไหมเราปัดแก้มไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดเราคิดว่าแบบ การลงแป้งทีหลังอะมันก็โอเคนะเพราะว่าอะไรรู้ไหม มันจะทำให้ ช่วงเนี้ยไอ้ brush on หรืออะไรเงี้ยมันจะได้ดูไม่เข้มจนเกินไปเป็นการแบบตบให้มัน ซอฟลงอะ ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนมิสทีนที่พลอยชมานเป็นพรีเซนเตอร์อะค่ะ <laughs> ประมาณเท่าไหร่ ไม่ถึง199มั้งสุดยอด ใช้เบอร์2ค่ะ วิดีโอนี้จะไม่เน้นคอนะคะเพราะว่าคือคอไม่ได้ล้างมา <laughs> คือไปทำกิจกรรมข้างนอกมาแล้วเหงื่อแตกมากเมื่อกี้ไปถึงก็แบบล้างแต่หน้าอย่างเดียวแล้วก็มาแต่งให้เพื่อนๆดูแต่ว่าคอช่างมันก่อนเนาะแล้วก็คอดำด้วยอย่าไปมองอย่าไปมองโอเคงั้นก็คือลงแค่นี้เลยนะโอเคไหม ถ้าลงแค่นี้อะ เหลืออีกหนึ่งอย่างก็คืออะไร คือถ้าเกิด บางคนถ้าก็ชอบแบบไม่ต้องเน้นปากอะไรมากนะคะทีนี้ไผ่ก็เลยจะใช้เป็นของเลฟลอนนะคะ ตัวโอ้ด้วย ตัวนี้ค่ะ เลฟลอนสีอะไร เนี่ยเบอร์865นะคะ สี นูดหรือพีชก็ไม่รู้พีชหรือนูดนูดหรือพีชอะ ก็มันเป็นเหมือนลิปมันบวกสีอะไร แต่ไม่ชอบกลิ่นของมันนะคะ กลิ่นมัน ทาเสร็จแล้ว นี่ก็ได้ลุค อะไรนะ ลุคของคนงบน้อยอย่างเรานะคะเพื่อนๆก็ เอาสามารถเอาเครื่องสำอางที่เรามีนี่แหละไม่ต้องไปซื้อใหม่หรอกอะไรเงี้ยขาดอะไรไปบ้างมันก็ไม่ได้ทำให้หน้าเราดูแบบ เฮ้ยมันองค์ประกอบมันไม่ครบอะไรเงี้ยถ้าไม่มี bronzer ก็ไม่ต้องปัด bronzer ก็ได้ ก็เอาแค่ blush on แล้วก็จบเลยอันนี้ก็คือเป็น ลุคที่ไปทำงานแต่งไปทำงานได้นะคะใน แบบประหยัดของไผ่แล้วก็เพื่อนๆก็เอาไปใช้ ปรับเปลี่ยนในสิ่งที่ตัวเองมีได้นะคะอ่ะเดี๋ยวปล่อยผมให้ดู คือผมนี่ก็ไม่ได้เซตเลยคือแบบไปเป็น <laughs> อ่ะเนี่ยค่ะเอาแบบ เซอร์ดีไหมคะ เซอร์พอไหมคะอ่ะนี่นะคะก็เป็นลุคนี้แหละโอเคเนาะ ก็ ยังไงเดี๋ยววิดีโอหน้านะคะไผ่ก็จะมา แต่งหน้าหรือจะมาทำอะไรให้เพื่อนๆดูอีกนะคอยติดตามชมนะคะแล้วก็ถ้าชอบหรือถ้าคิดว่าวิดีโอนี้มันมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆหรือน้องๆหรือพี่ๆที่ได้ดูนะคะก็ช่วยกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็ ถ้าอยากติดตามผลงานอะไรต่อไปนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันเนาะก็จะมาแชร์แบบบ้านๆนี่แหละค่ะก็ กดสมัครกดสมาชิกหรือที่เขาเรียกว่า subscribe ในช่อง channel ของไผ่ที่ชื่อว่า AmSunizzy ได้เลยนะคะถ้ายังไงวันนี้ ก็คงต้องไปแล้วล่ะค่ะเป็นไงสวยไหมคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย